ครับสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมคนเดิม HasunGamer แล้ววันนี้ก็ด้วยเกม Seven Days to Die นะผู้ชมใน part ที่น่าจะสิบแล้ว กับดักที่ผมทำไว้นะมีอยู่แค่อันเดียวเท่านั้นผมว่าน่าจะไม่ไหว ผมกลัวมันไม่ไหวผมผมต้องทำเพิ่มอีกอันหนึ่งครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะไม่ได้วิ่ง quest ครับ เดี๋ยวเราต้องเร่งทำกับดักซะหน่อย ผมจะทำไว้ข้างหลังตรงนี้เลย นี่ครับนี่ ทางขึ้นสูงก็ประมาณเท่ากัน โอเค ผมได้ทำบันไดขึ้นเหมือนกับอันนั้นละ โอเค ฝั่งนี้เรียบร้อย เหลือฝั่งนี้ แล้วก็ผมจะทำเป็นเสายื่นเหมือนกันครับ แต่ว่าจะเป็นทางเดินแบบนี้ นี่ผมอัดยังอะ อัดแล้ว <coughs> ทางเดินผมจะเป็นเสานะครับ ให้ซอมบี้เนี่ยเดินไปลำบาก นี่ อ่า ประมาณนี้ครับ ผมไม่รู้ว่าได้ยาวเท่าไหร่นะ อ่า ส้มแล้วว่ะ เอาม่วงแล้วครับ โอเค ได้ไม่ยาวมากนะ เอาจริง เพราะฉะนั้นต้องทำที่ค้ำครับ โอเค อันนี้ก็น่าจะค้ำได้ละ เราสามารถก๊อปได้นะครับ กดตัว R ค้าง แล้วก็นี่มันจะเขียนว่า copy เห็นไหมมันจะก๊อปมาเลย คราวนี้ก็ไกลพอแล้วนะผมว่า โอเค อันนี้ก็ทำการทำเสาครับ ต้นใหญ่ๆ ขออนุญาตอัปเกรดแป๊บนึงนะผู้ชม โอเค เราจะได้เป็นลักษณะประมาณนี้นะผู้ชมนะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมจะไม่เอายื่นเป็นแบบนี้นะ ผมจะให้ ผมจะใช้เป็นไอ้นี่นะครับ เป็นประตูแนวนอน อ่า ประตูแนวนอนคืออะไรครับนึงนะผู้ชมนะ ขออนุญาต ขออนุญาตเลย ประตูครับ เราต้องทำประตู นี่นี่ประตูนี่ครับ ครับมา เราจะวางแบบแนวนอนครับ อันนี้มันแนวตั้งมันวางไม่ได้ เห็นปะ วางแล้วตกครับ เราจะพลิก นี่ไง นี่ครับ เวลาซอมบี้มานี้ก็เปิดครับ ลงไป มันเป็นแบบเทคนิค เราสามารถอัปเกรดได้ปะ โอ้ ต้องใช้อะไรอ่ะ อ๋อ มันต้องทำเป็นประตูเหล็กมาเลยเหรอ ผมลองอัพอันนี้ก่อนว่ามันจะพังหรือเปล่า ถ้าพังก็ต้องมาคิดวิธีใหม่ ลุ้นด้วยกันนะผู้ชม ลุ้น มา เฮ้ย ไม่พัง สวย ทำได้ดีมาก นี่ไง แป๊บนึงนะ เอาอันนี้อัพ นี่ เอ้า ไม่ได้ว่ะ อัพเหล็กปุ๊บ อันนี้พังเลยครับ โอเค อ่ะ ได้ ถ้าเราจะอัปเกรดอะไรต้องทำคานก่อน จำคำนี้ไว้นะ จำคำผมไว้ เนี่ย สมมุติถ้าจะอัปเกรดเป็นซีเมนต์ใช่ไหมต้องทำคานขึ้นมาก่อน เอาละคุณผู้ชมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับห้องกรงของเรานะ เฮ้ย มี airdrop ตกตรงนั้นด้วยนะผู้ชมเมื่อกี้เห็นเครื่องบิน บินผ่านนะครับ ยังไงห้องกรงผม แล้วก็ตรงนี้นะครับให้ซอมบี้วิ่งมาสู้ผมนะครับ ถ้าสู้ไม่ได้ผมก็นี่เลยไง ไปวิ่งมาใหม่ แล้วก็ทำการแทงตรงนี้นะครับ สู้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อาจจะต้องอัพเป็นหิน เวลาซอมบี้มันตีเนี่ยมันจะตี ผมต้องทำการซ่อมเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวต้องมีวัสดุในการซ่อม แล้วก็ตรงนี้ผมว่าซอมบี้น่าจะเข้าไม่ได้นะ ผมยัง ผมยังติดเลยอะนะ มันน่าจะเข้าไม่ได้นะ ถ้าเข้าได้ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะ เป็น บล็อกอะไรสักอย่าง แล้วก็สามารถขึ้นมาตรงนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ครับ อ่า ถ้าเราจะลงไง อาจจะต้องมีขาหักนะครับตรงนี้ ลองมาดูวิวตรงนี้สามารถ เนี่ย ตรงนี้เป็นทางลงกับทางขึ้นเรานะ ปิดไว้ ถ้าไม่ปิดเดี๋ยวซอมบี้มันมาครับ หรือถ้ามันมาผมต้องทำลายเป็นพวกบันไดนี้ทิ้งนะผู้ชม ต้องดูอีกทีว่าซอมบี้มันจะปีนบันไดนี้หรือว่ามันจะเดินขึ้นมาตรงนั้นครับ นะสำหรับกับดักอันนี้เดี๋ยวต้องอัปเกรดก่อน เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาหินก่อนหินหมดนะครับผู้ชม เอาเลยครับคุณผู้ชมในที่สุดกับดักผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรารอตอนกลางคืนเลยทีเดียว ผมได้ทำการเพิ่ม อะไรไปเล็กน้อยนะอย่างเช่นอันนี้ครับ สามารถเดินขึ้นไปเชื่อมกันได้นะครับ ผมจะไม่ทำทางเชื่อมนะ เพราะว่าถ้าทำทางเชื่อมอะ สมมุติซอมบี้มันมาจากตรงนี้ครับ แล้วมันวิ่งผ่านมันจะแบบเข้าไปฆ่าผมได้ ผมต้องทำ ผมต้องตัดช่องครับ ใช่ เวลาเราจะไปก็กระโดดข้ามมาแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ สมมุติอันนี้แบบไม่ไหวไง สละเรือครับ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ หนี หนี แล้วว่าหนีอะ โดดข้ามมาตรงนี้แทน นี่ เปลี่ยนบรรยากาศของในนี้ก็เหมือนเดิมครับกระสุนครับ เอาอาหารเรียบร้อยนะ แล้วก็ผมจะเอาติดตัวไว้บางส่วนนะครับ นี่ และในที่สุดนะคุณผู้ชม เวลาที่เราลอยคอมันก็มาถึงแล้ว ท้องฟ้าตอนนี้แดงครับคุณผู้ชม สีแดงจัดเลย ผมจะเล่นกับดักอันไหนก่อนดี คุณผู้ชมคิดว่า มาเดี๋ยวผมให้ดูนี้ก่อนเลย ที่เราสร้างครับ จบ เฮ้ย นี่นี่นี่มามามาคุณผู้ชม นี่ไงเห็นปะ เห็นปะ สังเกตฮะ สังเกต เป็นไง เนี่ยผมไม่ต้องทำอะไรนะ ผมแบบ ยืนอะ ยืนเฉยๆอะ เนี่ย เป็นไง แค่ที่ทำตามนะ ไม่ต้องเปลืองแรงครับ เป็นไง ชิวๆ ชิวๆ เนี่ยโดนกับดักผมตายหมด มันมืดๆนะ คุณผู้ชมขออภัยด้วย แต่กับดักผมจะพังนะประเด็นนะ นั่นแหละ แต่เขาก็จะมาไม่ได้ไง แต่ผมต้องฆ่าว่ะ ผมอยากลองกับดักตัวใหม่ดูอ่ะ นี่นี่มานี้ดีกว่า ถ้าผมอยู่นี่เขาจะ เขาจะเดินมาหาผมปะ หรือเขาจะมากับดักนี้ แป๊บนึง ค่อนข้างที่จะ frame rate ค่อนข้างที่จะ drop นะ มาครับ มาครับ แทง แทงตรงนี้แหละ เก็บ อี เอ็กซ์ พี หน่อย ไม่งั้นไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี นะ นี่ไง ใช้แค่มีดพอกระสุนผมไม่ต้องแล้วมั้งนะ วันที่เจ็ดน่าจะยังไม่มีตัวโหดมาเท่าไหร่ อุ้ย โห โดนตีเลย ไม่เป็นไรฮะ ไม่มีของ drop เลยอะ โอเค จริงต้องใช้หอกนะ เนี่ยมันจะวิ่งมาอย่างเงี้ยมันจะตีเราไม่ได้ แต่มันจะตีนี่ได้ครับ แทง อี พี เรารัวๆฮะ สวย ตรงนู้นไม่มีนะมาตรงนี้หมดละ แทงแทงแทง แทงแทง ผมน่าจะทำเป็นซีเมนต์ว่ะผมกลัวฐานพัง อุ้ยนี่ไง รูทนี่แหละที่ผมต้องการครับ มันจะได้ของจะได้ไม่ต้องตก กระสุนไม่ต้องเปลืองแล้วอย่างเงี้ยคุณผู้ชม วันที่เจ็ดครับทำให้ผมได้ เฮ้ยมีตัวเข้ามาได้เดี๋ยว ชิบหายละ มันมีตัวเข้ามาได้ว่ะ เฮ้ย เออว่ะมันขี่กันขึ้นมา อันนี้ต้องแก้ไข ต้องแก้ไขโดยด่วน จริงๆต้องเปิดประตูนะ เปิดประตู นี่ไงเปิดประตูทิ้งศพอ้าวของ มีของ drop ด้วยเหรอหรือไม่มีไม่รู้นะ แป๊บนึงกินยาก่อน เมื่อกี้ศพมันกองกันเยอะเกินแล้วมันก็แบบ ไต่ตัวขึ้นมา อันนี้ต้องแก้นะเฮ้ย โอเค ผมว่าดี ถ้าเยอะเปิดประตูได้ครับเปิดประตูได้ เปิดประตู <laughs> ถ้าเยอะเปิดประตู แทงครับ เปิดประตูทิ้งศพ อ่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นเจ๊ใจเย็น ใช้ยาก่อนดีกว่า เหมือนจะมีถุงเหลืองปะ เฮ้ยมีหมาด้วยเหรอ เฮ้ยหมาเดี๋ยว มีหมาด้วยว่ะคุณผู้ชม เปิดประตูไป แล้ว เขาเรียกว่าเคลียร์คนก่อน จะผายหมามันตัวเล็ก ดีนะ เอ้ย นี่ไงมันจะ นี่ยิงเลย แทง เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูไม่ได้ ศพบังเยอะ แทง โอเค ขอซ่อมก่อนแป๊บนึงนะ นี่ไงมาโดนตีไปเยอะเลยครับ ประตูไม่เป็นไรนะ ข้างล่างเป็นไงบ้างวะเนี่ย เสาผมแบบสามคูณสามอ่ะ น่าจะรับได้อยู่ โอเค หัวขาด เดี๋ยวเราไปเล่นกับดักนู้นกันดีกว่า แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง นี่นี่นี่มานี่บ้าง มานี่บ้าง นี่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  เฮ้ย มันเข้าไปข้างในว่ะ เฮ้ย มันตีได้นะตรงนั้นอ่ะ ผมน่าจะเปิดประตูไว้ว่ะ ผมลืมเปิดประตูไว้ โอเค ไม่เป็นไรหมดละ โอเค ตรงนี้มันจะมีน้ำผึ้งอยู่ป่ะ ไม่มีน้ำผึ้งซะด้วย อ้าว อันนี้มันตีฐานผมดิทั้งนั้นน่ะ วิ่งล่อ วิ่งล่อ มานี่ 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 วิ่งล่อครับ วิ่งล่อ นี่ครับ กับดักนี้คือให้มันวิ่งวนเฉยๆนะวันนี้ มันไม่สามารถเดินทางมาถึงผมได้นะ ตาย น่าจะโดนกับดักไม้ ผมลืมวางกับดักไม้ไว้รอบด้วย เฮ้ยชิบหายแล้วนก เฮ้ยเดี๋ยวนก นกมา นี่ไง โอเค มามามา มีหมามาด้วย หมาวิ่งข้ามมาได้นะผู้ชม เดี๋ยวผมให้ดูนะ หมาวิ่ง หมาวิ่ง หมาวิ่งมาได้ แต่ว่ามันน่าจะตายละ เอารอดูนะครับ เห็นปะ หมาวิ่งมาได้นะครับ ต้องระวัง เพราะมันวิ่งไว มีถุงเหลืองด้วยอะ อยากเก็บมากเลย ผมว่าเปลี่ยนจุดดีกว่าว่ะ ผมอยากซ่อมไอ้ตรงนั้นอะ ผมจะวิ่งไปซ่อมทันป่ะครับนึงนะ นี่ไงถุงเหลืองแป๊บนึง กระโดดขึ้นครับ เปิดประตู โอเค ถือว่าทัน โดนตีไปเยอะอยู่ เมื่อกี้ มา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  อันนี้ปิดไว้ครับ เดี๋ยวตก ตรงนี้แหละผมว่าสู้ดีสุดแล้ว ถุงมันจะได้ drop ตรงนี้ครับ วิธีรับมือวันที่เจ็ดของเรานะครับผู้ชมนะ ถือว่า ประสบผลสำเร็จ นี่ไงถุงเหลืองมัน drop เห็นว่าเราเก็บได้อะ เคลียร์ศพ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยทำไมผมไม่เคยเห็นวะ มีตัวนี้ด้วยเหรอ โหแป๊บหนึ่งซ่อมก่อน ซ่อมก่อนซ่อมก่อน เจ็บ แทง แทง หมาแทง นี่ไงยิง โอเคเรียบร้อยฮะ ข้างล่างมีอะไรปะเนี่ยแป๊บนึงนะ ซ้ำซ้ำซ้ำ ยิงไม่โดนอีก นึกสภาพถ้าเราไม่มี ที่ กำบังอย่างนี้นะครับเรียบร้อยเฮ้ย ได้แผนที่มาพอดีคุณผู้ชมวันนี้มีแปดเล่มนะ ถือว่าเป็น วันฟาร์ม อี พี ที่ดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะ ผมรู้แล้วทำไมผมวิ่งช้าผมตัวหนักเพราะของเต็มนี่เอง เฮ้ยโอ้โหมันเข้ามาได้ แทง แป๊บนึงนะ เก็บของก่อน ผมว่ากับดักนี้ดีนะ ผมหันไปดูถุงเหลืองยังไม่หายนะคุณผู้ชมอันนี้เวลาเดินช้าด้วยโอ้ยถุงเหลืองตกตรงนั้นได้ป่ะ มาอีกแล้ว ซ่อมก่อนแป๊บนึงนะ ซ่อมซ่อม ใช้แต่มีดอ่ะคุณผู้ชมกระสุนปืนเดี๋ยวไปใช้งานอื่นดีกว่า จริงๆหอกก็ได้นะครับ ระยะไกล สวย ได้ ได้ของมาเยอะนะ หมามันปืนดีกว่า คือถ้าไม่มีกับดักนี้นึกสภาพไม่ออก หนีไม่ทันแน่นอนนะ สรุปว่าจะเอาปืนมาใช้ไม่ค่อยได้ใช้ฮะ มีดก็เหลือเฟือละ หวังว่าเราจะไม่เจอตัวใหญ่นะ อนาคตไม่แน่วะ ยังไม่เจอตัวพ่น เฮ้ย ใจเย็น หิวน้ำ ผมขอเปิดประตูนี่ก่อน เดี๋ยวกลับไปที่เดิมแป๊บหนึ่ง ถุงเหลืองเรามันยังไม่หายนะ ไอ้ถุงเหลืองตรงนี้ก็ยังไม่หายนะ โอเค กินน้ำก่อน เดี๋ยวเราต้องซ่อมไอ้ฐานตรงนั้นด้วยนะครับ กระดาษนี้ไม่ค่อยเปลืองอะไร แต่ว่าซอมบี้ไม่ตายเราจะได้ อี พี น้อย ขอฆ่าหมาก่อน มีอีกไหม ผมจะลงไปซ่อมครับ ลงจะลงไปซ่อมบำรุง ไป ไม่ใช่ โอเค ก็ทำลายได้ไม่เยอะนี่หว่า มา ได้เวลามาต่อครับ เปิดประตู เสียงเหมือนตัวอะไร เออ เสียงเหมือนไม่ใช่ซอมบี้ปกติเลยอะ อ๋อ นก ก็ว่าอยู่ นี่ครับ ยิง เสียงตัวอะไรมาปะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว คุณป้า คุณป้ามุดมาอีกแล้ว เก็บ ลงไปใหม่ แต่เสียงเหมือนนกมาอีกเลย โอเค เดี๋ยว มา มาไงเนี่ย มีตัวโผล่เข้ามาข้างในด้วยว่ะ สงสัยลูกกรงมันใหญ่เกินไปครับ ใช้ยาใช้ยา โอเคครับผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าเรียบร้อยแล้วท้องฟ้าหายแดงแล้วนะผู้ชม ผลประกอบการที่เราได้มาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ประมาณนี้ ตู้นี้เลยนะครับ กระสุน กระสุนผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่ากระสุนผมเอาไว้ติดตัวด้วยนะครับ ผมจะเอากระสุนกลับไปบ้านก่อน มีได้ night vision มาด้วยนะครับ อันนี้จักรยานผม ยาเก็บกลับให้หมดนะครับ ใช้ยาไปสองอันครับ แล้วก็น้ำผึ้งอันหนึ่ง เหตุผลที่ใช้น้ำผึ้งเพราะว่าผมติดเชื้อนะครับ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่โหดๆหน่อย ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ หมาป่าหรือเปล่านะ ตัวใหญ่ใหญ่กว่าหมาอีกนะครับ แล้วก็ตายยาก ตายยากเหมือนหมีตัวนั้นเลยอะ ที่ผมต้องยิงซ้ำหลายๆนัดอะ เออ ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับ ไม่เคยเจอในแมปปกติด้วย แล้วก็ได้แผนที่สมบัติมาด้วยครับวันนี้ อันนี้เก็บกลับนะครับ ล็อกเอาไว้นี่แหละ โอเค ไข่น้ำเก็บกลับ เก็บของกลับ เก็บของกลับ เดี๋ยวรอวันที่ สิบสามนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาขนมาไว้ วันที่สิบสี่เจอกันใหม่นะ สำหรับที่หลบภัยเราตรงนี้นะ เอาละครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ Seven Days to Die นะครับ ใน part ที่น่าจะสิบนะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันแดงเดือดของเรานะเจอกันใหม่ part หน้า จะไปผจญภัยที่ไหนนะครับ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปเจอกันใหม่ part หน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย